สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FANJA นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Zone โฟร์ ค่าย Extreme นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว War Magic ระดับ Legend นะครับผมเราจะลงตั้งแต่เกฟหนึ่ง เกฟสอง เกฟสาม เกฟสี่เลยนะครับแล้วก็ลง sup ด้วยพร้อมกับตบท้ายด้วย PVP เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัว War Magic เนี่ยจะเหมาะกับการลงดันไหนบ้างหรือเปล่านะครับด้วยความที่มันอีช้าเนาะเออเดี๋ยวเรามาดูกันไปกันเลยครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากอ่าเกฟหนึ่งนะครับเก็บหนึ่งช่วงนี้ก็เหมือนมีกิจกรรมอยู่ด้วยนะครับส่วน status ของนะครับของผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะบวกแค่ส่วนหน้านะครับแล้วก็ยัดบวกสิบขาวนะครับก็เอาปกตินะสาม สอง สาม สี่นะครับเอาปกติหมดเลยนะครับส่วนสามส่วนหลังเนี่ยยังไม่ได้ตีบวกนะครับแคสนะครับแคสผมใส่เป็นแคสแบบกระจุกกระจิกนะครับก็เจ้าตัวนี้ก็จะราคาอยู่ สอง สามร้อย เค ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเสื้อกับกางเกงเนาะแล้วก็มือ สอง เอ็ม นะครับหน้ามังกรตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะตอนนี้ผมส่องล่าสุดก็ สิบ เอ็ม แล้วนะครับวันก่อนเนาะตอนเมื่อวานมีขุดคูณสองไปนะครับไม่แน่ใจว่าราคาจะลงหรือเปล่าอันนี้ก็บวกห้าอปกตินะครับอันนี้ผมไม่รู้จะใส่อะไรก็เลยดึงมาใส่กันงั้นนะอันนี้ สองร้อย เค แล้วก็รองเท้าก็ สองร้อย เค เหมือนกันนะครับของแต่งตัวนะครับใส่ใส่มาแล้วก็ปีกนะครับปีกเนี่ยตกประมาณ ยี่สิบสี่ เอ็ม มั้งตอนนั้นผมเห็นคนตั้งอยู่นะตอนนี้น่าจะสามสิบกว่านะครับอืมอันนี้บวกเจ็ดอปกตินะครับแล้วก็แหวนนะครับแหวนอันนี้ผมดึงมาตอนนั้นยี่สิบเอ็ดมั้งอปกตินะครับบวกเจ็ดแล้วก็ประดับผมก็ไม่รู้จะใส่อะไรเนาะใส่บวกคีบวกสเปรย์ไปอันนี้ก็อ่า สี่ร้อย เค นะครับประมาณนี้นะไอที่ผมดึงมาราคาที่ผมดึงมานะครับสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นเพนกวินตัวน้อยนะครับบวกคีแปดนะไม่มีตัวอื่นแล้วนะครับแล้วก็ฉายาจะเป็นบวกสเปรย์สามสิบนะครับ status ก็จะเป็นตามนี้เลยนะฮิต สามพันหนึ่ง สเปรย์ สองพันเก้าร้อย เองนะครับอืมแล้วก็คีคีเหลือง หนึ่งร้อยสิบสองจุดเจ็ด นะครับแล้วก็คี damage เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการลงเกฟหนึ่งของ War Magician เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมได้เอามาลองลงไปแล้วก็ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งไม่แน่ใจว่ามันฟุกหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ย ตัวไก่เดินด้วย โอเค ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับซึ่งผมผมชอบ War Magic อยู่แล้วนะชอบเซต Magic อยู่แล้วนะแล้วพอมี War Magic เข้ามา มันอดทำไม่ไหวไงเออไอตอน War เรา ไม่ทำดาบยก War ด้วยนะ <laughs> ไม่ทำดาบยกเจน War ด้วยนะ แต่พอแบบ Magic War เข้ามาโอ้โหทำ Regen เลย <laughs> ไอทำเล่นเนี่ยชอบชอบเนี่ย โอ้โหอีมันแสบตามากนะถ้าปิดไฟนั่งเล่นอยู่นี่ระวังสายตาแบบเสียได้เลยนะครับมันมันจ้าซะเหลือเกินนะฮะ อันนี้ผมขอตินิดนึงได้ไหมเอออันนี้ผมเดี๋ยวผมจะเอาไปส่งให้ทีมงานอีกทีนึงนะครับคือเวลาวงมันอีอ่ะเพื่อนๆมันมันไม่หมดขอบอ่ะมันยกไม่สุดขอบอ่ะครับ คือถ้าเราสังเกตเดี๋ยวผมจะรอดูตอนตอนเอ่อที่เราไปเจอมอนแบบมอนยืนนิ่งๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันคือตรงขอบมันอ่ะเก็บไม่หมดนะครับ ไม่แน่ใจว่าเผลอๆวงไม่ใหญ่มากด้วยซ้ำมั้งแต่แค่แบบแสงมันเยอะเฉยๆอ่ะเดี๋ยวรอดูโอ้โหเก็บไม่ได้ เดี๋ยวรอดูมอนก่อน เจอด่านอ่ะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูขอบขอบนะเพื่อนๆดูนะมันมันจะไม่ยกตรงขอบเห็นปะ เนี่ยเห็นปะ คือติดขอบนะครับแต่ไม่ยกนะครับ คือถ้ามันยกอ่ะมันมันจะแบบโอ้โหว้าวมากอ่ะมันจะสุดอ่ะ มันแค่แบบโดนสะเก็ดระเบิดเฉยๆตรงขอบอ่ะน่าเสียดายนะครับ คือด้วยความที่มันอีช้าด้วยไง ถ้าแบบติดขอบมาด้วยมันจะดีมากๆนะครับ โอ้โหเวลาไหล เนี่ยไอ้ช่วงเนี้ยเห็นปะตรงเส้นอ่ะอยากให้มันแบบยกด้วยอ่ะไม่ใช่แค่ระเบิดอ่ะคือถ้ามันยกขึ้นมาด้วยนี่ผมบอกเลยว่าในวอลน่าจะแบบลืมล่ำกว่านี้นะ โอ้ย หนึ่งนาที เออเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างหนึ่งนาทีสำหรับด่านนี้ผมคิดว่าน่าจะจบสองต้องไปเจอบอสว่ะถึงจะตัดสินได้นะครับ ปึ๊บ โอ้ยตรงขอบไม่ติด E บวกเจ็ดนะครับเพื่อนๆผมลืมบอกผมใช้ E บวกเจ็ดนะ ไม่ค่อยได้ลงดันด้วยเล่นแต่ พี วี พี โชะ บึ้ม โป๊ะ โป๊ะ ชิล ช่วงนี้ skill บวกเจ็ดบวกแปดนี่ราคาร่วงนะเออใครแบบกลับมาเล่นก็ไปลองส่องๆดูได้นะครับเจอบอสหน่อยมันจะ E ทันบอสหรือเปล่า ไปครับเดี๋ยว E ดักเลยนะ ไม่รู้ว่าบอสมันเออ มาดิ E รอเลยเออเฮ้ยเป็นเป็นอยู่ว่ะ เออเฮ้ยเป็นงานว่ะ โอ้ชิบหายละโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะโดนอะไรเนี่ย เออนิดเดียว เออ สองนาทีสิบสิบอ่าสิบสามวิเฮ้ยเวลาอย่าไหลเวลาเออสองนาทีสิบห้าวิเพื่อนคิดว่ายังไงบ้างครับ สำหรับใครที่แบบลงบ่อยๆ War Magic มันพอได้ปะผมว่ามันพอลงได้นะแต่เรื่องเวลาอาจจะไม่สู้พวกไรเดอร์พวกลิงอะไรอย่างงี้นะซึ่งราคาก็ไม่ได้โดดสักเท่าไหร่นะสำหรับตัว War Magic Rare นะครับใช้ได้นะ ผมว่านะต้องดูจังหวะนิดนึงว่ะคือถ้า E พลาดมันต้องก็ยาวอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูดันโจ๊กกันบ้างนะครับบอสโจ๊กถ้าเกิดเรากะจังหวะแรกไม่ไม่โดนเนี่ยอาจจะ เสียเวลาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเอาให้ชัวร์เนี่ยผมว่าไปกระทืบมันสักทีหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อย E แล้วกันนะ แบบเอาให้ชัวร์นะ กลัวกะพลาดเหมือนกันเพราะว่าวงมันไม่ได้วงมันไม่ได้กินแบบสุดขอบอะครับเพื่อนๆ เอออันนี้ชัวร์กว่า โอเค คือถ้ามันถ้าวงมันกินขอบอย่างเงี้ยมันจะยกได้สุดมากอะถ้าไม่ใช่แค่สะเก็ดระเบิดอะนะฮะสวยงามนะครับเรื่องความสวยงามนี่ชอบอยู่แล้วนะแต่เรื่อง status นี่ก็คีเบิ่มๆเหมือนกันนะเออ status มันเอาเรื่องอยู่นะแล้วตัว War Magic เนี่ยเกมหนึ่งผมคิดว่า ก็ผ่านอยู่นะให้ผ่านนะครับส่วนเพื่อนๆคิดว่าไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับไปดูเกมสองก่อนเผื่อมันจะเฟี้ยวกว่านี่นะครับ E บวกเจ็ดนะเพื่อนๆส่วนมากจะเป็น skill บวกเจ็ดนะพอดีว่าขุดได้ก็เลยแบบขุดได้แล้วเปิดได้ก็เลยเอามาใส่นะขายมันไม่ค่อยไม่ค่อยไม่นี่เท่าไหร่วะ โอ้โหไอสองตัวนั้นมันเดินช้าว่ะ โป๊ะโป๊ะกระทืบเปล่าได้มานาด้วย โอ้โหนี่ไงชมพูพริ้ง ชมพู <laughs> ไม่ใช่อีนะแต่เป็นด่านอะชมพูมาเชีย กู <laughs> แสบตาว่ะ อ๋อ โอเคหายแล้วแสบตาเลยเมื่อกี้ อีรอเลยแล้วกัน โป๊ะติดขอบไปหนึ่งเหลือรอดหนึ่ง เฮ้ยด่านนี้ดูดูแบบก็ก็มีประโยชน์นะเพราะว่าไอ้ตัวกะโหลกมันเดินช้าไงคือถ้าเป็นเซตอื่นได้ E สองรอบปะด่านนี้หรือว่าเซตอื่นก็ E รอบเดียวอะไม่แน่ใจนะอันนี้เพื่อนๆก็ ดูเอานะครับ <laughs> ไอ้ผมมันไม่ใช่สายลงดันไงนี่ E รอโป๊ะไอ้นั่นเดินมาติดพอดี เหมือนไอ้ตัวแดงๆนี่จะมีไอ้นี่ด้วยปะจะมี skill เหมือน skill กด Q อะไรอย่างงี้ปะหรือว่าระเบิดเอ้ยไอ้ตัวแดงๆนี่มันระเบิดนี่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ย ยก ระเบิดโป๊ะนั่นไงตัวระเบิดติด โป๊ะ อุ๊ย กว้างมากนะวงนะหมายถึงวงนะแต่ยกยกแคบนะครับแต่ระเบิดกว้างนะ อืมยกแคบระเบิดกว้าง อยากให้ยกกว้างด้วยอ่ะ คือแบบยกไกลๆเลยอ่ะสุดขอบอ่ะมันจะแบบแจ่มแมวมาก อันนี้ไม่รู้ทีมงานเข้ามาดูหรือเปล่าถ้าเข้ามาดูผมฝากหน่อยนะครับ <laughs> อยากให้ปรับนิดนึงนะเพราะว่ามันก็ เซตมันดีนะอืมเซตมันดีนะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนเล่นนะมันก็ปรับอีกสักนิดนึงก็แจ่มเลยอ่ะ คือ ความเร็วอะไรไม่ต้องปรับก็ได้ครับขอแค่แบบให้มันยกกว้างกว่าเดิมแค่นั้นพอนะ เฮ้ยหนึ่งนาทียี่สิบสองเพื่อนๆคิดว่าไง หรือว่ามันควรจะไวกว่านี้ปะ แบบไม่เอาไปไม่เอาไปเทียบกับเซตอื่นนะ <laughs> ไม่เอาไปเทียบกับไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ยลิงอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะ แล้วด่านนี้มันเอสเท่าไหร่วะ ไม่แน่ใจนะ แต่บอสแล้วอะหนึ่งนาทีสามสิบสองวิเจอบอสนะครับใครที่มีความรู้เรื่องการแบบลงเกฟอะไรอย่างเงี้ยสามารถคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับให้เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยดิ โป๊ะ อุ้ยลืมไปว่ากระแทกบอสมันไม่ได้นี่หว่า อีรอ โอ้โหไม่ไหวว่ะ อีรอ แม่งไม่เดิน <laughs> แม่งไม่เดินแม่งรู้เยอะ มันรู้เยอะ เออ เฮ้ยอย่ารู้เยอะดิ อ้าว จบละผมว่าไม่น่าได้เอ็ดว่ะ ไม่น่าได้เอ็ดครับรอบนี้ แม่งบอสแม่งลีลากว่าเราอีกอะ เราอีลีลาแล้วแม่งบอสแม่งลีลากว่าเราอีก ต้องทำไง คือโอ้โหผ่านแล้ว A ไปแล้ว เอ้ย เอ้ย โมโหแล้วนะ โอ้ย ชิปละ เอ้ย ขออีกทีนึง ขออีกทีนึง อีกทีเดียว <laughs> ใจเย็น ชิป โอ้โห บอสแม่งลีลาจัดตีธรรมดายังยังน่าจะตายไวกว่านะ เออ เออ ตีธรรมดาก็ได้ <laughs> ตีธรรมดาน่าจะจบไวกว่านะครับ โอ้โห ไอ้บอสตัวนี้มันมันง้างนานนะ มันง้างมีดดาบนาน แต่อย่างบอสเกฟหนึ่งนี่ถือว่าถือว่า E มันได้อยู่นะ แต่เกฟสองนี่ไม่ไหววะ แล้วเกฟสามนี่น่าจะหนัก เกฟสี่นี่น่าจะหนักกว่าเดิมเลยนะ ไม่แน่ใจว่าเราจะแบบสามารถใช้พวกจังหวะอะไรอย่างงี้ในการ E ได้หรือเปล่านะครับ เกฟสองไม่ผ่านนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูเกฟสามกันนะครับ ไปฮะเกฟสาม ดูหน่อยดี มันจะไหวกับเขาปะวะ ไปเลย ชิลเลยด่านแรก ผมไม่แน่ใจนะว่าเจ้าตัว War Magic เนี่ยมันเพิ่มความเร็วในการ E ด้วยไหม แต่ดูดูจากความรู้สึกแล้วมันไม่ได้เพิ่มความเร็วในการ E เลยนะ จากเอ่อ Magic ธรรมดานะครับ น่าจะความไวเท่ากันแต่ว่าวงกว้างขึ้นอย่างเดียวหรือเปล่า คิดว่านะ โบะชิล E รอ คิดว่าน่าจะลงซับสบายเลยอะแบบเนี้ยแต่เกฟสามค่อนข้างไวนะ เกฟสามไวพอสมควรนะครับ ดูดิ E รอบเดียวอะ <laughs> ด่านละรอบนะครับ หรือว่าเซตอื่นก็รอบเดียวเหมือนกันวะ ด่านห้าแล้วครับ ไอ้ตัวนี้ธนู มายกธนูไอ้พวกนั้นเดินเข้ามาโดน โดนหมด โอเค รอบเดียวจบ ช่วงนี้ราคาเอ็มค่อนข้างดีเนี่ย เพื่อนๆก็ใครแบบเป็นสายฟาร์มก็กลับมาฟาร์มได้นะ ช่วงนี้คนลงเกมเยอะมากนะครับ น่าจะเก็บคูปองอะไรอย่างงี้นะ โอ้โห ชมพูมาอีกแล้ว <laughs> เสียบตายอีกแล้ว กูแสบจริง กูแสบจริงว่ะ โอ้ยธนู ไม่เดิน ไม่เดินคนนี้ไม่เดิน ตีเอานะครับ ได้มานาไป หนึ่งนาที หนึ่งนาทีสามวิ ไปเดินมาอยู่ เดินมาอยู่ เอาเดินมาก็ตายดิ ชิบหายละ เอ้ยได้อยู่ โอ้ย เอ้ยได้อยู่ หนึ่งนาทีสิบแปดวินะครับเพื่อนๆ เฮ้ยเกฟเกฟสามทำเวลาค่อนข้างดีนะครับ อุ้ย ไม่โดน ชอบ กระโดดหลบ <laughs> กระโดดหลบแบบไม่ได้ตั้งใจ เอ้ย หนึ่งนาทียี่สิบเก้าวิครับ มาเจอบอสครับ โอ้โห แล้วไอ้บอสตัวนี้นี่ <laughs> น่าจะงานหยาบแล้วครับเรา <laughs> ต้องดูจังหวะไหนวะเนี่ย ฮึบ โห ต้องรอมันลงก่อนนะ ไม่ได้วะ จังหวะไหนเนี่ย ขอดูจังหวะมันหน่อยนะ นี่ละมั้ง โอ้โหไม่ใช่ งานเมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห งานยากต้องรอมันมีจังหวะนี้ปะ โอ้โหไม่ไม่โดนว่ะ จังหวะไหน ไม่ใช่ ต้องรอมันลงก่อนเหรอ นี่หรือเปล่า ก็ไม่ โอ้โห ไม่ไหวว่ะเพื่อนๆผมว่า ทรงนี้น่าจะเกฟสี่ก็น่าน่าจะไม่รอดนะครับเฮ้ย ลองกด E แบบพร้อมกันไม่ไม่หยุดดิ E พร้อมมันไม่หยุดดิ E พร้อมมันไม่หยุดดิ โอ้โหเปลืองมานาจัด <laughs> เปลืองมานาจัด กดพร้อมมันไม่หยุด หรือว่าต้องยืนอยู่ข้างหน้ามันวะ เพราะว่าถ้าถ้ายืนอยู่ข้างหลังมันอ่ะมันมันจะจังหวะมันกลับตัวไป ไม่ได้วะ งานหยาบครับ ไปได้แค่ไปได้แค่เกฟหนึ่ง อ่ะ น่าจะไปได้แค่เกฟหนึ่งจริงๆ โอ้โหราคาร่วงเลยกู <laughs> รีวิวยังไงวะ เฮ้ยนิดเดียวเดียว โอ้โหตีไม่โดนอีก อะไร อะไรวะ อะไรเนี่ยเออเอากูจะรั่วเลย โอ้โดนไปสามนาทีเคลียร์ลูกน้องไวมากครับเคลียร์มอนมอนแบบกระจอกไวมากแต่ว่ามาเจอบอสนี่ยากครับลำบากเลยแต่ถ้าใช้บอสซับก็น่าจะ น่าจะเคลียร์ง่ายนะเพราะว่าเอาใส่เอา status อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าซื้อเซตมาก็จะให้จบเนี่ยมันก็มันก็ต้องจบที่เซตป่าวะแต่แบบนี้ไม่ไหววะเกฟสามก็ไม่ work นะเพราะว่าบอสมันมัน E รัวเกินไปแต่จริงๆก็มีจังหวะ E แหละแต่ผมคิดว่าถ้าใครแบบจับจังหวะได้น่าจะน่าจะ E พอไปได้นะครับ ต่อไปครับเกฟสี่ผมว่าอันนี้น่าจะ สิบนาทีไป <laughs> กูอยู่ในดันสักสิบนาทีไป <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูเกฟสี่กันบ้างนะครับ รั่วเลยกู มา เจอหน่อยดี เอ้ยยกได้เว้ย ยกได้ไอตัวนี้ยกได้ป่าวะเอ้ยยกได้ เอายกได้ก็รัวเลยดิ นี่เห็นป่ะตรงขอบมันไม่มันไม่ยกไว้เสียดายมากเนี่ย คือถ้าให้ตรงขอบยกด้วยนี่จะมันเลย คือมันจะได้แบบ ด้วยความที่ E มันช้านะให้มันยกเถอะ เห <coughs> มือนจะมาถึงแค่ตรงแสงนะ โอ้ไปแล้วมันเดินหนีไปแล้ว มาแล้ว โอ้ยไม่ยกอีก <coughs> มันมาแล้ว ไอตัวแสบมันมาแล้วตัวแสบมาแล้ว อ๋อฮกูตายแน่ กูตายแน่ คนดูกูตายแน่ โอ้ย อี โปะโดน รอ ลง อี โปะโดน รอ โดด ไอ้เหี้ยไม่ทันโอ้ยขอโทษครับ ขอโทษครับ เอ้ย โดนอยู่ เฮ้ย อันนี้อีได้ อันนี้อีได้ เออ มาดิ แฟนมันสู้ แฟนมันไม่ไหวแล้ว แฟนมันไม่ไหวแล้ว เฮ้ย อันนี้อีได้ สวย โมะไอ้ ขอโทษครับ ไม่ไหวแล้วนะ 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 โอ้ยจะรั่วเลยวะ อันนี้แค่ด่านแรกนะ โอ้โห อันนี้ ขอเวลาสักสิบนาทีด้วย ลงเกมไม่ work ว่ะเพื่อนๆ งัดหน่อย งัดหน่อย โอ้ เฮ้ย โอ้โห ระดับ A ไปแล้วครับตอนนี้ มัน มันไม่ได้แล้วไง เฮ้ย แต่ว่า บอสตัวนี้มัน skill มันค่อนข้างไวเนาะ เออ มัน มัน ชิปละ อย่าพึ่งนะ โอเค เนี่ยปะ skill บอสมันจบพอดีไหม แล้วมันโดนเราพอดี ไม่โดนละ <laughs> แต่แม่งถ้าผ่านด่านแรกไม่ได้ก็ ก็กึ่มอยู่ดีอะ เออ ดูดิ อีไม่ค่อยเข้าด้วยนะครับ ด้วย status เราด้วยป่าวะ โอ้โห status มันฮาไง อันนี้เขาฮิตไปห้าหกพันกันแล้วนะ แฟนมันมันแฟนมันมาย้อนยุคไง มาดิ นี่ไง เป็นไง ระดับ C เป็น <laughs> โอ้ my god ไม่ไหวครับ คือที่ที่ให้ผ่านคือเกฟหนึ่งได้แต่เกฟ F สอง เกฟสาม เกฟสี่นี่หยุดก่อนเลย แต่ถ้าคนตัดบ้าๆ ตัดแบบหนักๆเลยอะเออแบบ E สองสามทีตายอะก็ไม่แน่นะ อืม แต่น่าจะด้วย status ผมด้วยนะครับ มันก็เลยแบบไม่ค่อยแจ่มแมวสักเท่าไหร่นะ แต่ผมให้เกฟหนึ่งก็ถือว่าค่อนข้างทำเวลาได้ดีนะครับป่ะต่อไปลงบอสซับดูบ้างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นดันที่คนลงเยอะสุดๆแล้วนะครับกำลังระดับแบบกำลังไล่เวลนะครับอืมบอสซับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะ หรือว่าจะเป็นดันจีนนะครับ เดี๋ยวผมลงบอสซับให้ดูเลย โอ้โหแสบตาจัด แสบตาจริง <coughs> คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับเพื่อนๆก็ ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะนานๆมารีวิว G นะฮะนานๆมีเซต มาให้เล่นแบบนี้นะ เดี๋ยวก็คงขายเอ้ย <laughs> โอ้โหวงแบบมันเต็มจอเกินอ่ะเออ อีรออีทิ้งไม่ต้องเดินเลยอ่ะ มีแต่เดินอย่างเดียวเดินไปเก็บของอ่ะ อันนี้ก็ เดินนิดหน่อยเดินนิดหน่อย จึ๊กจึ๊กจึ๊กเดินนิดหน่อยพอ เนี่ยเห็นปะเหมือนมันติดติดแค่ตรงแสงอะครับแต่ว่าขอบขอบตรงที่แบบเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยมันไม่ติดนะ อืมน่าเสียดายนะ มันติดแค่ระเบิดไงแต่เราสู้กับคนอะมัน คนเขาก็คงเดินออกไปแล้วอะเออคนเขาเดินหนีไปแล้วอะ กว่าเราจะได้ <laughs> กว่าเราจะลงระเบิดอะคนเขากดคิวเดินหนีอะไรเงี้ยนะครับอาจจะ พี วี พี อาจจะยากนิดนึงแต่เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นให้ดูนะครับถ้าเวลานี้มีคนเล่นนะนะ หมดอยู่แล้วตรงนี้มันหมดอยู่แล้วตรงนี้มันหมดอยู่แล้วไง เก็บเรียบเก็บเรียบ ถ้าใครแบบชอบความแบบสวยงามอะไรผมว่าเล่นได้นะหรือว่าจะเป็นระดับ Legend ช่วงนี้แบบราคา M ก็น่าน่าสนใจมากครับเอามาทำเจนยืนเท้าเอ้ยลืมดู ลืมดูว่ามันมีโล่กัน E แล้วนี่หว่ามันจะพูด มานี่มามานี่มา โบ เฮ้ย อย่าอย่าโลภขอร้อง ถ้าเป็นระดับ ultimate เนี่ยจะมีแบบอ่าลำแสงประกายแบบสีชมพูแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยนะ คือไม่ใช่ไม่ใช่ ultimate ที่เป็นสีส้มนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นสีชมพูนะครับที่ระเบิดออกข้างๆนะระดับ ultimate นะครับ คือแสงการระเบิดเอฟเฟกต์ระเบิดเหมือนกับ ultimate เลยนะครับแต่แค่น่าจะเป็นสีชมพูมั้งส่วนพงไพน่าจะเป็นสีเขียวนะครับ อืมแล้วก็มีออร่าหน่อยไม่รู้มีใครทำหรือยังนะ War Magic Ultimate แต่ไม่รู้ว่าใครจะทำนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดแบบตรงขอบวงมัน มันกินด้วยก็โอเคนะอยากให้ปรับนะครับอยากจริงๆก็อยากให้ทีมงานเอาไปปรับนิดนึงนะไม่ก็เพิ่มความเร็วของมัน นิดนึงอ่ะเออมันมันยกใครไม่ได้เลยเว้ยผมเอาไป พี วี พี อ่ะ เขาเห็นกันหมดอ่ะคือผมคือผมลอยขึ้นนี่กด Q รอละ <laughs> ยังมันไวมากอ่ะหมายถึงคนกด Q นะไม่ใช่ E นะ คนกด Q ไวมากนะครับ กด E รอไป กระโดดมาติดโป๊ะ เออคือ หนึ่งนาทีสี่สิบสี่วิครับสี่สิบเจ็ดไหลไปละสี่สิบเจ็ดก็อยู่ในระดับที่ลงได้เลยนะสำหรับ War Magic นะครับสำหรับดันซับนะคือถ้าไม่เกินหนึ่งนาทีห้าสิบวิผมก็ว่าโอเคแล้วนะสำหรับดันซับไปดันโจ๊ก เดี๋ยวรอบนี้เราจะไม่ตีเดี๋ยวเราลอง E ดักดูนะครับยืนเฉยๆเลยนะแบบปล่อยมือกด E รอมันเดินเข้ามาติดรอหนึ่ง สอง สามปุ๊บ E จับโอ้โอเคโอเค โอ้ยไม่ตายว่ะ ยกอีกรอบ <laughs> เฮ้ยทำไมทำไมบอสโจ๊กมันถึกจังวะ หรือว่า status ผมมันต้องอัพหรือยังไง <laughs> เดี๋ยวนี้ตัดแบบนี้ลงแบบนี้ไม่ได้แล้วเหรอ สงสัยต้องไปอัพของเนี่ยครับของกึ่มเกินไงเออมีของแต่งตัวปนมาด้วยนะ ต่อไปจะเป็นการ พี วี พี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พี วี พี เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ และ War Magic นะครับ คนนี้ก็ War Magic เหมือนกันนะครับ เอาแล้วไง เอาแล้วไง <coughs> มาครับเดี๋ยวเรามาดูกัน พี วี พี จะรอดไหมนะครับสำหรับ War Magic เจอ War Dead ป่ะ จับบีบคอคู่ไว้ก่อน อุ้ย เวนละเขาตัดบางครับเพื่อนๆ มี War Magic เราก็ยังทันเห็นอยู่นะ อุ้ย มีใครตัวบางอีกปะเนี่ยจะได้ไม่ตี อุ้ย ลืม เราไม่รู้ครับ เราไม่รู้ เดี๋ยวเรารอยกโชะโดน เขาน่าจะเดินให้ตีแล้วแหละตอนเนี้ย แล้วแฟนมันอีเลย ตัวเดียวแฟนมันเอา <laughs> เออมันชอบความสวยงามมันอีไปก่อน แล้วเขาจะน่าจะวิ่งหาตีนนะ อ้าวบั๊กเรียบร้อย โอ้โหบั๊ก บั๊กคารีวิวหรือเปล่า อันนี้คือบั๊กปะหรือว่าอะไร จบแล้ว <laughs> ทีมงานครับเกมบั๊ก งานเมาแล้วตอนนี้ <laughs> ยกไปก่อน บั๊กเปล่า นี่ถ้าบั๊กได้คิวสามไปเลย <laughs> โอ้โห อีใส่กำแพงก็น่าจะได้ ได้คนตายนะ ยังไงทีมงานครับ ไม่รู้ว่าบั๊กอะไร โอ้กูโดน บั๊กอะไรขออีใส่กำแพงดูดิ โอ้โห เรียบร้อย อี อีใส่ผนัง <laughs> ก็ได้คิว แล้วถ้าเปิดระเบิดใส่ผนังอะ โอ้ไม่ได้ โอ้โห เรียบร้อยครับ มันยกรอเลย ตรงนี้ อันนี้เมื่อกี้ไม่ได้โดนบั๊กนะ อันนี้ยกโดนนะครับ กดโล่รอเลย เฮ้ย เขาไม่แรงเหรอ ทำไมผมไม่ตาย เอ้า ใครอี โดนผมด้วย แล้วมีโล่อยู่ โป๊ะ แต่เรานำ เรานำเพราะเราบั๊กหรือเปล่า <laughs> ทีมเรานำเพราะเราบั๊กหรือเปล่า โอ้โห เวรกรรม อุ้ย นี่ไง แต่มันกดโล่รอเลย <laughs> ตอนนี้แชทแบบ <laughs> ใครโปรหรือเปล่า <laughs> คิวหลบไปก่อน แล้วมันอีโป๊ะโหได้คนเดียว เฮ้ย กระโดดไม่โดนยังตาย <laughs> เวรกรรม โอ้โห แบบนี้ก็ไม่รู้เลยเนี่ยว่า ว่าใคร <laughs> ว่ามันได้ไหมเนี่ยไอ้ War Magic เนี่ยไอ้เราไป bug ด้วยอีก น่าจะ bug magic หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าทีมงานแก้หรือยังนะแต่น่าจะ bug อีกหรือเปล่าผมไม่กล้าเล่นแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆ เพราะว่า <laughs> กลัวว่าเขาไปทำห้องเขา bug อีกหรือเปล่าเนี่ย อะไรครับผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ War Magic ระดับ Legend นะครับ เอาเรื่องอยู่นะสำหรับเจ้าตัว War Magic เนี่ยเพราะว่ามันบวกคีเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดฝั่งแคสให้ดูนะครับ แล้วก็ถอดสัตว์เลี้ยงเนาะ เพื่อนๆดูดิ ถอดสัตว์เลี้ยงแล้วนะ สัตว์เลี้ยงผมมีคีแปดนะ อ่า แล้วก็ยัดบวกสิบขาวไปด้วยนะครับ ตอนนี้บวกสิบขาวน่าจะ เก้าร้อยเค ถึง หนึ่ง เอ็ม นะประมาณนั้นนะ ดูดิ คีแบบเป็นร้อยแล้วอะร้อยยี่สิบแล้วอะเยอะมากนะครับ คีเหลืองเนี่ยมา สามสิบเจ็ด เลย เลือดมานาก็เบิ่มๆอยู่เหมือนกันนะ อืม เอาเรื่องอยู่ก็ status โดยรวมคือแบบใช้ได้เลยนะครับ คือโหดมากนะ อืม ถ้าเป็นระดับ ultimate นี่ไม่อยากจะนึกภาพเลยสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็ขอบคุณผู้ชมที่รับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ see you again ครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย